สาวๆอิจฉาวาสนาพายรินรดาค่ะ มีแฟนคลั่งรักยืนบังแดดให้ด้วย อยู่ในโหมดคลั่งรักกันสุดๆค่ะสำหรับคู่ของพระเอกฮอตเจมมากับนางเอกสาวพายรินรดาแก้วบัวสาย ตั้งแต่เปิดตัวเป็นแฟนก็สาดความหวานกันออกสื่อรัวๆค่ะ ล่าสุดนั้นคู่รักเจมพายได้ควงแขนกันไปออกงานอีเวนต์กลางแจ้ง แม้ตารางงานจะแสนยุ่งแค่ไหนก็หาเวลามาเจอกันตลอด แต่ช็อตที่ทำเอาแฟนๆและบรรดาคนโสดต่างอิจฉา เมื่อหนุ่มเจมส์ยืนบังแดดให้กับแฟนสาวด้วยความรักความเอาใจใส่ ซึ่งนาทีนั้นอยากจะเป็นพายรินรดากันเพียบค่ะ ดังที่นางเอกยายาอุรัสยาเคยพูดเอาไว้ ใครก็ตามที่มาเป็นคนนั้นของเจมส์จะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ